สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แหม่มจะเอาสรรพคุณของกระถินมาฝากทุกคนกันนะคะ พอดีแม่แหม่มปลูกไว้บนดาดฟ้า เอาไว้เก็บยอดกินเวลาที่อยากกินกับน้ำพริก กระถินปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราตัดกิ่งออกเขาก็จะมียอดใหม่ขึ้นมาให้เราได้เก็บกินได้ตลอด กระถินยังใช้เป็นยาอายุวัฒนะได้ด้วยนะคะ กระถินมีฟอสฟอรัสสูง จึงช่วยเสริมสร้างและบำรุงกระดูก ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง กระถินยังอุดมไปด้วยวิตามิน A จึงช่วยบำรุงและรักษาสายตาได้ ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับ ช่วยทำให้เจริญอาหาร ช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ ดอกช่วยแก้อาการท้องร่วง ประโยชน์ของกระถิน ยอดอ่อนฝักอ่อนและเมล็ดกระถินใช้รับประทานร่วมกับน้ำพริก ส้มตำหรือยำหอยนางรม ใบยอดฝักและเมล็ดอ่อนสามารถนำไปเป็นอาหารสัตว์ได้ ใบกระถินอุดมไปด้วยธาตุไนโตรเจน และเกลือโพแทสเซียม สามารถนำมาใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักได้ เมล็ดยังเอาไปทำเครื่องประดับได้ด้วยนะคะ ส่วนลำต้นและเนื้อไม้กระถิน สามารถนำมาเป็นอุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรทำฟืน เผาทำถ่านและได้น้ำส้มควันไม้ เปลือกต้นกระถินสามารถนำไปใช้ย้อมสีเส้นไหมได้ โดยจะให้สีน้ำตาล ตามคติความเชื่อในตำราพรหมชาติฉบับหลวงกล่าวว่า กระถินเป็นไม้มงคลที่ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โดยนำมาปลูกร่วมกับต้นสารพี มีความเชื่อว่าจะช่วยป้องกันเสนียดจัญไรต่างๆ ได้ จะด้วยความบังเอิญหรือไม่ก็ตามนะคะ แม่แหม่มก็ปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เช่นเดียวกันค่ะ วัตถุประสงค์ของแม่แหม่มก็เพื่อเก็บยอดเขากินกับน้ำพริก และนำใบมาหมักทำปุ๋ย กิ่งยังสามารถนำมาทำเป็นค้างผักที่เราปลูกได้ด้วยนะคะ เนื่องจากใบของกระถินมีสารที่เป็นพิษ คือสารลิวซินิน หากสัตว์กระเพาะเดียวกินใบกระถินในปริมาณสูง อาจทำให้ขนร่วงและเป็นหมันได้ แต่ยังไม่มีรายงานความเป็นพิษในคนนะคะ อย่างไรก็ตามเราควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ
มากๆเลย